แน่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 แล้วหนูก็จะขึ้นไปทำไม หนูขึ้นไปแล้วหนูก็ลงไม่ได้เออ นั่นนั่น นั่น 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 หืมหืม หืม โอ้ อ้าว แล้วทีนี้หนูก็ลงไม่ได้ มันสูงนะลูก หืม มันสูงนะ ลงไม่ได้นะ หืมแน่แน่ โอ้ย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 มามามา มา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 ลูกมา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 นี่เนี่ยเฮ้ย จะลงทางไหนอะลูก เออมันสูง มันสูงนะลูก มันสูง มาลูกมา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  โอ้บอยอุ้ม มา เออ เออ มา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  มามา เออมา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 อุ้ยอุ้ยคือเก่งแท้ หือ คือเก่งแท้เบิ้งเบิ้งเบิ้ง ป้าป้า นี่ป้าป้า ป้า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 อุ้มป้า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  ป้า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 